ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1137ทำให้ตัวเองดูสกปรก เจ้าเสวียนจิ่งนึกไม่ถึงว่าเซี่ยเฉียวจะปฏิเสธทันทีแบบนี้ สำหรับเขาและความสามารถที่เซี่ยเฉียวมีนั้นเพียงพอแล้ว ราชครูคนปัจจุบันยังน่าจะอยู่ไปได้อีกสัก 2-3 ปีถ้าหากเจ้าคิดว่าตนเองไม่เหมาะสม อย่างนั้นต่อไปก็ลองเชิญคนอื่นขึ้นมาลองดูเจ้าเสวียนจิ่งเองก็ไม่ได้บังคับฝืนใจนาง เซี่ยเฉียวไม่ใช่คนที่จะถ่อมตัวหากนางรู้สึกว่าตนเองใช้ได้นางจะต้องไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ที่วัดอวีก็ยังมีผู้วิเศษอยู่ เพียงแต่พวกเขาไม่ชอบลงจากเขานอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่มีความสามารถอยู่ในวัดอื่นๆอีก แต่คนที่จะเหมือนเผิงเทียนมิ่งและเซี่ยเฉียวนั้นมีน้อยจริงๆที่น่าเสียดายก็คือเซี่ยเฉียวอายุน้อยเกินไปความลับสวรรค์ยากที่จะขัดคืน นางอายุเท่านี้จะให้มารับผิดชอบหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นั้นก็ออกจะเป็นการบังคับฝืนใจกันเกินไปอยู่บ้าง แต่เมื่อรุ่นถัดไปไม่ได้ก็รอรุ่นถัดๆไปก็แล้วกัน เจ้าเสวียนจิ่งครุ่นคิดเล็กน้อยแต่ในนั้นเขาก็นึกถึงอาจารย์ของเซี่ยเฉียว แล้วอาจารย์ของเจ้าโม่หลิงจึงละเป็นอย่างไรเชี่ยวชาญด้านนี้หรือไม่เจ้าเสวียนจิ่งเอ่ยถาม คุณสมบัติของอาจารย์น่าจะเหมาะสม แต่อาจารย์ของข้ามีข้อเสียใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง เซี่ยเฉียวพูดตามความจริงอาจารย์ของข้าเป็นพวกพูดจาขวานผ่าซากท่านไม่รู้จักอ้อมค้อม ถ้าหากท่านมองเห็นว่าใครมีเคราะห์ท่านก็จะพูดมันออกมาอย่างละเอียดทันที จะพูดจนคนผู้นั้นอึดอัดไม่สบายใจจิตใจว้าวุ่นกระวนกระวายบางทีเคราะห์ภัยก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นไปอีก ถ้าหากท่านทำงานให้ฮ่องเต้และฮ่องเต้ไม่มีความอดทนพอไม่พระองค์กริ้วมากอาจารย์ของข้าก็คงจะรักษาหัวเอาไว้ไม่ได้ ร้ายแรงขนาดนั้นเชียวเจ้าเสวียนจิงรู้สึกเหลือเชื่อ วัดสุยเย่ที่ตกทอดมาจากคนรุ่นก่อนเป็นที่นิยมมีชื่อเสียงไม่น้อย แต่พอมาอยู่ในมือของอาจารย์ข้าก็เกือบจบสิ้นไปแล้วนั่นเป็นเพราะท่านมักจะล่วงเกินคนอื่นอยู่เสมอ และมักจะถูกชกต่อยบ่อยๆหากท่านไม่เชื่อท่านถามพี่ชายใหญ่ของข้าดูได้ เขาน่าจะเคยได้ยินบิดาของข้าพูดถึงอาจารย์มาบ้างเซี่ยเฉียวเอ่ย เจ้าเสวียนจิงหันไปมองเซี่ยผิงกัง เซี่ยผิงกังนิ่งคิดเล็กน้อย โม่หลิงจือนักพรตเท่านั้นหรือเซี่ยผิงกังกระกลิ้นกระหม่อมเคยได้ยินบิดาพูดถึง ท่านบอกว่าคนผู้นี้น่าโดนอัดท่านแทบอยากจะเอาดาบบั่นคอเขาให้รู้แล้วรู้รอดไป ตอนนั้นที่บิดาลักพาตัวเขาขึ้นไปบนเขาท่านแทบจะทนไม่ไหวจนอยากจะฆ่าเขาแล้วโยนให้หมาป่ากิน แต่โชคดีที่เขายืนกรานว่าท่านแม่ของข้ามีเคราะห์และเดิมพันกับท่านพ่อของข้า และได้ราชครูเอ่ยปากขอร้องแทนเขาไว้เขาจึงรักษาชีวิตน้อยๆไว้ได้ เซี่ยเฉียวกังสองมือของนางออก เห็นหรือยังว่าอาจารย์ของนางไม่เหมือนคนอื่นเขา ขนาดอยู่ในรังโจรท่านยังกล้าขัด ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วท่านผู้นั้นทำบุญอะไรไว้มากมายขนาดไหนถึงได้มีลูกศิษย์ที่รู้ความและเอาใจใส่ท่านมากขนาดนั้น ไม่เพียงแต่หาเงินรักษาวัดเอาไว้ได้เท่านั้นแต่ยังเลี้ยงดูท่านยามชราและสอนท่านให้หลอกคนอื่นเป็น พอเจ้าเสวียนจิ่งได้ยินอย่างนั้นก็ไม่กล้าที่จะแนะนำคนผู้นี้ให้รับตำแหน่งในตอนที่เสด็จพ่อของเขายังครองราชย์อยู่จริงๆเผลอๆเขายังไม่ทันจะได้ขึ้นครองบัลลังก์โม่หลิงจือก็หัวขาดไปก่อนแล้ว ในเมื่อเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้ก็เอาไว้พูดกันทีหลังเถอะเจ้าเสวียนจิ่งรู้สึกว่าเซี่ยเฉียวรักใครเขาก็ควรที่จะรักไปด้วย ต่อให้โม่หลิงจือผู้นั้นจะน่าโมโหแต่พอนึกถึงว่าเขาเลี้ยงดูลูกศิษย์ออกมาได้ดีขนาดนี้ ตนเองก็ไม่อยากที่จะถือสาหาความเขาแล้ว ดังนั้นรอให้เขาขึ้นครองราชย์ก่อนแล้วค่อยพิจารณาเรื่องนี้อีกทีดีกว่า ในขณะนี้มีเพียงเจ้าเสวียนจิ่งและเซี่ยผิงกังเท่านั้นที่มีอาการตอบโต้อย่างปกติและสามารถพูดคุยกับเซี่ยเฉียวได้อย่างสงบ แต่ศิษย์น้องอีก3คนกลับแผ่รังสีอารมณ์ที่ซับซ้อนออกมาอยู่ตลอดเวลา เซี่ยเฉียวเองก็รู้ว่ามันค่อนข้างรับได้ยาก จึงให้เวลาพวกเขาได้คิดพิจารณา แน่นอนว่าหากจะพูดให้ถูกคือนางเป็นศิษย์พี่ใหญ่ ตอนนี้นางจะก้มหน้ายอมรับผิดไม่ได้อย่างเด็ดขาด นางจะต้องใช้ความมั่นใจในฐานะศิษย์พี่ใหญ่ของตนเองเชิดหน้าขึ้นมาให้เด็กทั้ง3คนนี้แสดงความเคารพต่อนางให้ได้โดยดี นี่เป็นขั้นตอนแรกในการเปิดเผยตัวตนและนางจะต้องไม่พลาด ไม่นานนักเซี่ยเฉียวก็แต่งหน้าใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ซังโยได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงและได้เห็นใบหน้าโม่ชูเซิงตอนนี้แล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนเลือดลมติดขัดอยู่ที่ลำคอเขาแทบจะตาบอดแล้ว ทำไมศิษย์พี่ใหญ่จะต้องทำให้ตัวเองดูสกปรกอย่างนี้ด้วยข้าไม่เข้าใจจริงๆตอนที่1138ศิษย์พี่ใหญ่ยุ่งมาก หญิงสาวที่หน้าตางดงามคนหนึ่งกลับแต่งหน้าแต่งตัวให้ตัวเองดูแก่ชราและเชยอย่างนี้ อาย่าว่าแต่ซังโยจะไม่เข้าใจเลยแม้แต่เจียงจิ้นลู่เองก็อดรังเกียจใบหน้านี้ไม่ได้ เพียงแต่ตอนนี้พวกเขาเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไร ได้แต่ต้องทนดูเซี่ยเฉียวติดอาวุธให้ตัวเองอย่างทำอะไรไม่ได้ หลังจากที่ใบหน้าของนางได้สัมผัสอากาศแล้วเซี่ยเฉียวรู้สึกสบายขึ้นมาก ต่อไปพวกเจ้าก็อย่าได้เรียกข้าผิดเซี่ยเฉียวไม่ลืมที่จะกำชับศิษย์น้องทั้งหลาย ศิษย์น้องของนางมองหน้ากันเองด้วยสีหน้าที่ไม่ติดจะให้ความร่วมมือเซี่ยเฉียวเห็นอย่างนั้นก็คิดว่า เด็กบ้าพวกนี้ฉันไม่รู้ความจริงๆพวกเขาเป็นผู้ชายสามารถใช้ชีวิตแต่ละวันได้อย่างมีความสุขเหลือเกิน คนอิ่มไม่รู้หรอกว่าคนหิวรู้สึกอย่างไรพวกเขาไม่รู้หรอกว่าการที่นางจะใช้ตัวตนเซี่ยเฉียวไปไหนมาไหนนั้นยากเย็นเพียงใด บางทีพวกเขาอาจจะลืมไปแล้วเซี่ยเฉียวเอ่ยอย่างเคร่งขรึมอาจารย์เองก็รู้เรื่องนี้ถ้าหากใครพลังปากไปอาจารย์ก็คงจะโมโหได้นะ ซังโยมีสีหน้าลำบากใจ อีกสองคนก็พยักหน้าอย่างจนใจ พวกเขายังจะทำอะไรได้นางหนูนี่อายุน้อยแต่กลับมีความอาวุโสมากกว่าพวกเขาเข้าสำนักมานานขนาดนี้แล้ว ทุกปียังต้องทำความเคารพแสดงความกตัญญูต่ออาจารย์และศิษย์พี่ใหญ่ คำพูดที่พูดออกไปแล้วเอาคืนไม่ได้ตอนนี้พวกเขาจะไม่ให้ความเคารพนางก็ไม่ได้ แต่เมื่อพวกเขาคิดถึงรูปลักษณ์ที่ยังเด็กของนางก็รู้สึกว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับเด็กคนหนึ่ง หลังจากที่หยิบยกอาจารย์ขึ้นมาอ้างเซี่ยเฉียวก็นับว่าสามารถปิดปากพวกเขาได้สำเร็จแล้ว นางใช้เวลาไม่นานในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อไม่มีคนนอกเห็นก็นับเป็นความปลอดภัยสบายใจอย่างมาก เซี่ยผิงกังยังมีอีกหลายเรื่องที่จะพูดแต่ตอนนี้เรื่องของชายชุดดำนั้นสำคัญกว่า เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพาตัวพวกเขาไปก่อนจากไปเขาก็ไม่ลืมที่จะขึงตาใส่เซี่ยเฉียวเพื่อเป็นการเตือนนาง และอยากจะบอกให้นางกลับไปรายงานตัวที่บ้านตระกูลเซี่ยหลังจากที่กลับไปแล้วเพื่อให้เขาสั่งสอนเสียแต่โดยดี แต่เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก เซี่ยเฉียวคิดดีแล้วว่าหลังจากกลับไปแล้ว นางจะเป็นพระชายารัชทายาทที่ทำตัวเรียบร้อยอยู่นิ่งๆสักเดือน ทำไมนางยั่วโมโหเขาได้แล้วจะหลบซ่อนไปก่อนไม่ได้ หลังจากที่นางซ่อนตัวสักพักเซี่ยผิงกังคนที่ไม่ค่อยใส่ใจอะไรก็คงจะลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไปแล้ว พอเซี่ยผิงกังจากไปเซี่ยเฉียวก็เหมือนยกภูเขาออกไปจากอกได้ แล้วก็ทำสีหน้าท่าทางสูงส่งลึกลับอย่างปรมาจารย์นำกลุ่มคนออกจากสถานที่รกร้างแห่งนี้ไปยังเมืองใกล้เคียง เจ้าเสวียนจิ่งนำองครักษ์ติดตามมาเบื้องหลังไม่น้อยท่าทางสง่างามมากบารมี ในเมืองเล็กๆมีโรงเตี๊ยมแต่งหนึ่งให้พวกเขาพักอาศัยได้ เซี่ยเฉียวยังคงใส่ใจความคิดเห็นของวิญญาณนางพาสะใภ้ใช้เดินเล่นไปรอบๆที่นางเปลี่ยนเสื้อผ้าแปลงโฉมก่อนหน้านี้สะใภ้ใช่ได้เห็นหมดแล้ว พอเจ้าเสวียนจิ่งและคนอื่นๆไม่อยู่แล้วสะใภ้ใช่ก็มองนางและถามด้วยความไม่เข้าใจ เจ้าเป็นผู้หญิงเหมือนกันทำไมถึงสามารถทำเรื่องที่ตัวเองอยากทำได้ด้วย ต่อให้ที่บ้านเจ้าจะร่ำรวยแต่ข้าก็เห็นว่านายหญิงบ้านตระกูลเมิ่งเองก็วุ่นวายด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ทั้งวันเหมือนกัน ข้าเองก็ยุ่งเซี่ยเฉียวนั่งหลังตรง ไม่เหมือนสะใภ้ใช่สายหน้า พอได้เห็นปรมาจารย์ท่านนี้และนางจึงได้รู้ว่าชีวิตของนางน่าขันเพียงใด พวกเขาต่างก็เห็นเจ้าในสายตาต่อให้เจ้าหลอกลวงพวกเขาแต่พวกเขาก็แค่แปลกใจและไม่ได้ตำหนิติเตียนเจ้าเลย พวกเขาปกป้องเจ้าช่วยเหลือเจ้าสามีของเจ้าก็ตามใจเจ้าไม่เหมือนกับข้า ตอนที่ข้าอยู่บ้านบิดามารดาตนเองข้าก็เหมือนกับสาวใช้ที่ทำงานหนักคนหนึ่งพอแต่งมาอยู่บ้านสามีก็ไม่ต่างกัน เมื่อก่อนข้าคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำ แต่ตอนนี้จู่ๆข้าก็รู้สึกว่า ตอนที่ข้ามีชีวิตอยู่ข้าก็ไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉานตัวหนึ่งเลยสะใภ้ใช่เอ่ยอย่างสับสน คุณค่าของนางอยู่ที่การทำงานหนักไม่หยุด เช่นเดียวกับเดรัจฉานตัวหนึ่ง แต่ถ้าเดรัจฉานนั้นตายไปแล้วก็สามารถซื้อตัวใหม่มาได้ไม่เป็นไร ตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่นางทำผิดไปแล้วใช่หรือไม่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1139ไม่ต้องร้องไห้ สะใภ้ใช่ไม่มีความอิจฉาริษยาอะไรมากมายแม้ในเวลานี้ที่นางเห็นเซี่ยเฉียวมีอิสระ นางก็ไม่ได้มีความเกลียดชังไม่พอใจใดๆนางเป็นคนนิสัยดีและคอยดูแลปรนนิบัติคนอื่นมานานหลายปี หลังจากที่นางตายไปแล้ว นางก็แค่คิดขึ้นมาว่าตนเองทำอะไรผิดไปตรงไหนและไม่อยากถูกลืมเท่านั้น ปรมาจารย์ข้าไม่ควรเป็นคนรักความสะอาดและทำงานหนักหรือสะใภ้ใช่ถามนาง ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการอยู่กับผู้คนเพียงแต่คิดว่าคนเราไม่ควรที่จะยอมเกินไป การทำงานหนักเป็นการกระทำที่มีคุณธรรมแต่ข้าคิดว่าเจ้าควรจะมีอารมณ์และความปรารถนาด้วย เมื่อทำให้คนตนเองมีความสุขแล้วค่อยไปพิจารณาคนอื่นก็จะดีกว่าเซี่ยเฉียวขมวดคิ้วครุ่นคิด บางที่เจ้าอาจจะให้มากเกินไปโดยที่คนอื่นไม่ต้องเรียกร้องก็ได้มาง่ายดายอย่างเป็นธรรมชาติ เด็กที่ร้องให้มักจะมีลูกอมกินหากบางครั้งเจ้าทำตามใจตัวเองบางทีคนอื่นอาจจะสงสารเจ้าบ้าง จะต้องทำให้คนอื่นเกิดความรักพวกเขาจึงจะใส่ใจเจ้าจริงๆ เซี่ยเฉียวเองก็แค่ลองพูดออกมาเท่านั้น แต่สะใภ้ใช่กลับนิ่งเงียบไป และย้อนคิดถึงชีวิตตนเอง นางมีพี่ชายและมีพี่สาวน้องสาวที่บ้านยังมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งสภาพชีวิตก็ไม่ได้ดีนักแต่บิดามารดาก็ไม่ได้เลี้ยงดูลูกๆไม่ดี ตอนที่นางยังเด็กพอนางเห็นว่าพ่อแม่ลำบากก็ขยันเรียนหน่อยเพื่อให้พ่อแม่ได้สบายใจและมีความสุข ช่วงปีแรกๆนางก็ดูเหมือนจะได้รางวัลแต่ต่อมาก็ไม่มีอีกกระทั่งวันหนึ่งนางทำงานล่าช้าและโดนดุ หลังจากนั้นและงานเหล่านั้นก็กลายเป็นงานของนางทั้งหมด เมื่อนางทำงานจนเคยชินแล้วก็ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นเด็กที่รู้ความ บ้านสามีเองก็เลือกนางเพราะชื่อเสียงนั้นหลังจากที่นางแต่งเข้าไปแล้ว นางก็ไม่ได้หยุดทำงาน จนตอนที่นางแต่งเข้าไปใหม่ๆแม่สามียังชมว่านางทำงานรวดเร็ว และยังเคยบอกให้นางหยุดพักบ้าง แต่นางก็คิดว่าเมื่อแม่สามีเข้าใจนางเช่นนี้นางก็ควรที่จะตั้งใจทำงานให้ดี พอนานไปก็ไม่มีคนสนใจและชมนางอีกเหมือนเดิม ทุกเรื่องที่นางทำให้กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปหมด เมื่อก่อนข้าทำงานให้พวกเขามากเกินไป คนที่ทำงานหนักอย่างข้ากลับถูกลืม แต่ตอนนี้เมื่อมาคิดดูให้ดีกลับกลายเป็นตัวข้าเองที่ไม่ได้เห็นตัวเองเป็นคนคนหนึ่ง น้ำเสียงสะใภ้ใช่สากระคาย นางช่างน่าสงสาร แต่นางยังใช้ใบหน้าของเมิ่งจีฟัง จู่ๆแม่นางหน้าตางดงามที่ดูหยาบกระด้างก็นั่งลงปิดหน้าร้องไห้กลางถนนในเมืองเล็กๆนั้นไม่หยุด เซี่ยเฉียวเกือบจะหนีไปแล้ว นางเห็นว่าคนมากมายกำลังมองมาและเมื่อพวกเขามองเห็นชุดที่นางใส่ก็คิดไปว่านางหลอกเอาเงินแม่นางท่านนี้ อย่าร้องไห้ไปเลยเซี่ยเฉียวกระอักกระอ่วนเล็กน้อย รอบข้างเริ่มมีผู้คนเข้ามาใกล้และชี้นิ้ววิพากษ์วิจารณ์กันแล้ว หลายปีมานี้ข้าสับสนเลอะเลือนโทษดินโทษฟ้าแม้แต่ลูกๆของข้าข้าก็เกลียดชัง แต่คนที่ข้าควรเกลียดจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวข้าเองมากกว่าสะใภ้ใช่รู้สึกเสียใจ แค่ความสุขวันเดียวนี้จะมีความหมายอะไรเล่า จู่ๆ สะใภ้ใช่ก็ออกจากร่างเมิ่งจีฟังทันที ปรมาจารย์ความปรารถนาของข้าเป็นจริงแล้วถ้าหากมีชาติหน้านางจะต้องไม่ยากลำบากแบบนี้อีกแน่ เซี่ยเฉียวเองก็งุนงงนางเล็กน้อยตนเองยังไม่ได้ทำอะไรนางก็คิดได้แล้วหรือ แต่นางคิดได้เช่นนี้ก็เป็นเรื่องดี นางจะได้ไม่ได้ต้องเปลืองน้ำลายพูดมากอีก ดังนั้นเวลานี้เซี่ยเฉียวจึงเก็บวิญญาณของนางทันที การเก็บวิญญาณนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายโดยเฉพาะเมื่อสะใภ้ใช่ที่ยินยอมพร้อมใจอย่างนี้ จึงไม่เป็นการเปลืองแรงนางไม่จำเป็นจะต้องทำท่าทางอะไรให้มันซับซ้อนวุ่นวาย คนที่อยู่ใกล้ๆเห็นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากพวกเขาแค่คิดว่านักพรตผู้นี้กำลังทำพิธีให้แม่นางคนนี้เท่านั้น เพราะถึงอย่างไรเมิ่งจีฟังก็ร้องห่มร้องให้จนนอนลงไปกับพื้นแล้วในตอนนี้ ตอนที่1140โลกเปลี่ยนไปแล้ว เซี่ยเฉียวทำสีหน้าไม่ถูกเล็กน้อย นักพรตหญิงผู้นี้ถึงกับเป็นลมไปแล้ว ท่านจะไม่มีมโนธรรมไม่สนใจนางไม่ได้นะ ใช่แล้วท่านนักพรตดูสิแม่นางคนนี้น่าสงสารมาก นี่เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่ หรือว่าท่านเก็บเงินนางมากไป ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่ขาดคนชอบดูความสนุกครึกครื้น คนมุงยิ่งมากขึ้นทุกทีจนเซี่ยเฉียวถูกกักขวางไว้ เซี่ยเฉียวมองเมิ่งจีฟังอย่างช่วยไม่ได้แล้วกระแอไม่ออกมาเล็กน้อย ทุกท่านอย่าได้เข้าใจผิดไปข้าแค่แก้ไขปัญหาให้คุณชายท่านนี้เท่านั้นคุณชายท่านนี้ป่วยมาตั้งแต่เกิด เขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงคนหนึ่งข้าเห็นว่าเขาโดนของไม่เบาเลยจึงได้พูดคุยกับเขา อาจจะเป็นเพราะพูดจนเขารู้สึกเศร้าใจจนถึงกับเป็นลมไปแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอีกไม่นานเขาก็จะฟื้นขึ้นมาแล้ว เซี่ยเฉียวพูดจบก็หยิบเย็นขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วแปะมาลงบนหน้าผากเมิ่งจีฟัง เห็นอยู่ว่าเป็นผู้หญิงไม่เหมือนคุณชายที่มีปัญหาอะไรเลยนี่ ผู้ชายที่ไหนจะหน้าตาแบบนี้ใครบางคนสงสัย เมิ่งจีฟังฟื้นคืนสติเพราะฝ่ามือของเซี่ยเฉียว เขาลืมตาขึ้นอย่างสับสนงุนงงและพบว่ารอบกายเขามีคนมากมาย ฟื้นแล้ว นางมีความสามารถอยู่นะคนที่สัญจรผ่านไปมาตะโกนออกมาโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เมิ่งจีฟังครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าตนเองดูเหมือนจะถูกวิญญาณสิงร่าง และเพิ่งจะได้สติขึ้นมาในตอนนี้เอง เขาลุกขึ้นจากพื้นและมองซ้ายมองขวาข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเจ้าพาข้ามาหรือ นางเล่า เก็บไปแล้วเซี่ยเฉียวตอบทันที เก็บแล้วเมิ่งจีฟังค่อนข้างประหลาดใจด้วยนึกไม่ถึงว่านักพรตผู้นี้จะพอมีความสามารถอยู่บ้างเหมือนกัน เขาพูดจาด้วยน้ำเสียงหยาบกระด้างแรกเริ่มเดิมทีคนรอบข้างก็คิดว่านักพรตผู้นี้โกหกพกลม แต่ตอนนี้เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงนั้นแล้วก็สามารถยืนยันได้ว่าผู้หญิงที่ค่อนข้างดูดีตรงหน้านี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งจริงๆโลกเปลี่ยนไปแล้ว ชายชราคนหนึ่งเหลือบมองเมิ่งจีฟังด้วยสายตาประหลาด ทำไมเด็กผู้ชายดีๆคนหนึ่งถึงได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงไปเสียได้ ยังมีสายตาร้อนแรงของชายชาตรีสองคนที่เปลี่ยนเป็นความขยะแขยงไปในทันที ในเมืองเล็กๆนี้ไม่ค่อยมีแม่นางที่แต่งตัวและมีลักษณะเช่นนี้จู่ๆก็มีแบบนี้โผล่มาคนหนึ่ง พวกเขาจึงอดที่จะมองด้วยความตื่นเต้นยินดีไม่ได้แต่ใครจะไปรู้ว่าจะกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งไปได้ ทำไมหรือเมิ่งจีฟังเอ่ยถามด้วยความสับสน พอเขาพูดจบก็เพิ่งสังเกตเห็นเสื้อผ้าที่ตนเองสวมใส่อยู่ ทันใดนั้นเขาก็ตัวแข็งทื่อเป็นหินไปในทันที เขายังใส่ชุดผู้หญิงอยู่เลยนี่ ทำไมเซี่ยเฉียวจึงรู้สึกว่านางสัมผัสได้ถึงความสุขของเหล่าศิษย์น้องเล่า สายตาของศิษย์น้องที่มองนางถูกพี่ชายใหญ่หิ้วคอขึ้นมาด้วยสีหน้าสิ้นหวังก็คงไม่ต่างอะไรกับอารมณ์ของนางในตอนนี้ใช่ไหม ไม่สีหน้าจะแตกต่างกันมาก พวกศิษย์น้องเทียบกับนางไม่ได้ที่นี่มันที่ไหนรีบพาข้าไปสิเมิ่งจีฟังร้อนรน วางใจได้เรื่องนี้ไม่รู้ไปถึงเมืองหลวงหรอกเซี่ยเฉียวยิ้มอย่างมีเมตตา เจ้ากลับไปได้แล้ว แต่ไหนลองพูดอะไรดีๆให้ข้าฟังสักหน่อยก่อนสิ เมิ่งจีฟังถึงตาใส่นาง นี่นางยังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยมาปล้นคนตอนไฟไม่บ้านได้อย่างไร ดวงตาดำขลับของเซี่ยเฉียวมองเขาพูดสิพูดออกมาดีๆแล้วต่อไปข้าจะแก้เคราะห์ภัยให้เจ้าด้วย ข้าจะมีเคราะห์อะไรมากขนาดนั้นเมิ่งจีฟังระเบิดโทสะ เซี่ยเฉียวส่ายหน้าเรื่องนั้นก็ไม่แน่หรอก ข้าว่าเจ้านะถ้าหากยังทำตัวแบบเมื่อก่อนก็คงจะอยู่ได้ไม่เกิน30หรอก เซี่ยเฉียวพูดจบก็หยุดไปครู่หนึ่งข้าจะต้องเก็บค่าทำนายเพราะคำพูดนี้ด้วย กลับไปแล้วเจ้ายังจะต้องเอาเงินมาให้ข้าเพิ่ม100ตำลึง เจ้าอยากได้เงินจนบ้าไปแล้วหรือแต่ไม่กี่คำก็จะคิดถึง100ตำลึงเชียวท่าทางของเมิ่งจีฟังราวกับอยากจะบั่นคอนางให้ตายอย่างไรอย่างนั้น แต่เซี่ยเฉียวไม่ได้อนาทรร้อนใจข้าจริงจังนะหากเจ้าไม่เชื่อพอกลับเมืองหลวงไปแล้ว เจ้าก็ลองดูข้าพนันว่าเจ้าจะต้องมีเคราะห์เรื่องผู้หญิงและแพ้เงินพนันมีเคราะห์ซ้อน ตอนที่1141ลบหลู่วิชา พอสะพ้ายใช่จับไปเคราะห์ภัยก่อนหน้านี้ของเมิ่งจีฟังก็คลี่คลายไปด้วยแต่ทันทีที่พลังโชคร้ายนั้นสลายหายไป เคราะห์ภัยเล็กๆน้อยๆอื่นก็ปรากฏชัดขึ้นเช่นกัน เคราะห์ซ้อนหากข้ามีผู้หญิง นั่นจะไม่เรียกว่ามีบุญหรอกหรือเมิ่งจีฟังไม่เชื่อ แต่คำพูดของปรมาจารย์ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เขาจะอยู่ได้ไม่ถึง30 ปีอย่างนั้นหรือนั่นมันก็สั้นเกินไปไหม เซี่ยเฉียวเลิกคิ้วยิ้มยิ้มเคราะห์รักของเจ้าดูเหมือนจะมากับพลังชั่วร้ายนะ สีหน้าของเมิ่งจีฟังซับซ้อน เขาไม่น่าจะย่ำแย่ขนาดนั้นหรอกกระมัง มีผู้หญิงมาคนหนึ่งและยังเป็นคราวเคราะห์ของเขา แต่ตอนนี้เขารีบไปจากที่นี่ก่อนค่อยว่ากันดีกว่าเขารับไม่ได้จริงๆที่ต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงอย่างนี้ เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยเอ่ยถ้าหากอย่างนั้นกลับไปก่อนแล้วค่อยว่ากันปรมาจารย์โม่เชิญท่าน น่าฟังสีหน้าเซี่ยเฉียวจริงจัง เปลือกตาเมิ่งจีฟังกระตุกทันทีเขาบดกรามปรมาจารย์โม่ท่านเป็นผู้วิเศษอย่าได้ ถือสาหาความกับข้าถึงขนาดนี้เลย เขาพูดแล้วว่าโม่ชูเซิงเป็นผู้วิเศษ ไม่ใช่คนหลอกลวง แค่นี้ก็พอแล้วไหม เซี่ยเฉียวฉีกยิ้มและพยักหน้าข้าจะไม่ถือสาหาความเอากับเด็กอย่างเจ้าหรอกนะ แต่ว่าตอนที่นางทำนายดูดวงให้เมิ่งจีฟังในช่วง2 วันมานี้ นางมองเห็นความลับสวรรค์บางอย่างได้รางๆคนผู้นี้มีวาสนาจะได้เป็นศิษย์อาจารย์กับนางเล็กน้อย เซี่ยเฉียวรู้สึกรังเกียจเล็กน้อย เมิ่งจีฟังไม่ใช่คนดีอะไรเขาเป็นคุณชายเสเพลทั้งยังลบหลู่วิชา โชคดีที่วาสนานี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรและยังมีตัวแปรอีกมากไม่สามารถนับได้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เมิ่งจีฟังรู้สึกว่าโม่ชูเซิงมักจะดุเขาอยู่เสมอเขากัดฟันพูดจาดีๆออกไปแล้ว นางจึงได้พาเขากลับออกไปแล้วเขาก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งหมดออกทันที หลังจากที่เซี่ยเฉียวพาเขากลับไปแล้วตนเองก็เดินเล่นไปทั่วช่วงเวลาตลอดบ่ายนางถือโอกาสเก็บวิญญาณกลับมาได้ไม่น้อยเลย ตกเย็นนางและศิษย์น้องคนอื่นๆก็มารวมตัวกัน เมิ่งจีฟังรู้สึกได้ว่าบรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนไป สายตาที่เซียวอวีหลงมองโม่ชูเซิงก่อนหน้านี้ให้ความเคารพนางเป็นพิเศษ แค่มองก็เห็นได้อย่างชัดเจนทันที แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังหลบหน้าหลบตาโม่ชูเซิง หน้าก็ไม่ยอมเงยเขาดูไม่ค่อยมีความสุขและเขาเองก็ยังไม่เคยเห็นเขามีท่าทางอึมครึมอย่างนี้มาก่อน อาจารย์เซียวได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนที่สุภาพอ่อนโยนคนทั้งสำนักศึกษาต่างก็รู้กันดีว่า เขาไม่ชอบโมโหโทโสต่อให้เขาจะโกรธแค่ไหนก็จะต้องรักษามารยาทกิริยาหน้ามองไหนเลยจะดูโทรมเหมือนอย่างนี้ จริงสิยังมีซังโยอีก เขาเปลี่ยนไปแล้ว วิญญาณของอาจารย์ทั้งสองสลับกันหรือเขาแอบถามเจียงจิ้นลู่ ริมฝีปากเจียงจิ้นลู่กระตุกเล็กน้อย ข้าก็แค่ให้เขายืมร่างไปแค่คืนเดียวไม่ใช่หรือทำไมถึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนี้ แค่วันเดียวทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยหรือเขาเอ่ยถามอีก เจียงจิ้นลู่ถอนหายใจ เขาไม่อยากจะพูด สาเหตุที่เมิ่งจีฟังพูดอย่างนั้นก็เพราะซังโยแสดงออกถึงความหลงไหลอย่างมาก ระหว่างที่สนทนาพูดคุยกันเขายังรินน้ำชาให้ปรมาจารย์โม่ด้วยตัวเองจนดูเหมือนเด็กรับใช้ที่ขยันขันแข็งคนหนึ่ง คนที่ไม่รู้ก็อาจจะมองได้ว่าเขาวางแผนอยากได้อะไรจากโม่ชูเซิง จริงสิทำไมไม่เห็นใต้เท้าเซี่ยแล้วล่ะแล้วก็องครักษ์ก็เปลี่ยนไปหลายคนด้วย เมิ่งจีฟังหวังว่าจะมีใครสักคนอธิบายอะไรให้เขาฟังบ้าง เสียงดังซังโยกรอกตาใส่เขาอย่าได้ทำเสียงดังรบกวนศิษย์พี่ใหญ่ เมิ่งจีฟังแทบจะกลายเป็นดอกไม้ดอกหนึ่งอยู่แล้ว อาจารย์ซังท่านเองก็อยากให้ปรมาจารย์โม่ดูดวงให้หรือว่าท่านเผยจุดอ่อนอะไรให้ปรมาจารย์โม่จับได้ เมิ่งจีฟังหาเหตุผลอื่นมาอธิบายไม่ได้จริงๆเหลวไหลศิษย์พี่ใหญ่ท่าทางราวกับเทพเซียนคนธรรมดาอย่างข้าก็ต้องชื่นชมสิ การปฏิบัติรับใช้ก็สมควรแล้วซังโยยิ้มพลางชื่นชมไปพลาง ตอนนี้เขาพยายามมองทะลุภายนอกเข้าไปดูถึงลักษณะกระดูกโครงร่างของนางอยู่ ตอนที่1142ไม่มีคนปกติเลยสักคน ซังโยประจบประแจงอย่างโจ่งแจ้งจนทำให้เมิ่งจีฟังตกใจจนตาแทบถลนออกมาจากเบ้า เหลือเชื่อจริงๆอาจารย์ทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรจึงได้มีนิสัยเปลี่ยนไปอย่างนี้ เมิ่งจีฟังคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่นึกไม่ถึงว่าเวลาต่อมา พวกเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอาจารย์เซียวไม่ยอมมองหน้านาง ส่วนอาจารย์ซังก็พูดจาเป็นบทกลอนบทกวีไม่หยุดราวกับว่าช่วงนี้เขากินบทกวีเข้าไปไม่น้อย ช่างน่าตกใจจริงๆส่วนคุณชายเจียง ตอนนี้เขาเห็นวิญญาณได้จึงมักจะตกใจอยู่เสมอบางครั้งก็อาเจียนออกมาน่าสงสารไม่น้อย แต่คนที่น่าสงสารที่สุดในสายตาเขาก็หนีไม่พ้นอาจารย์หลีผู้เฒ่านั่นแหละ ชาติที่แล้วไม่รู้เขาทำอะไรไว้จึงได้มีลูกศิษย์แบบนี้ ไม่มีใครปกติเลยสักคน เมิ่งจีฟังพยายามอดทนให้พ้นคืนนี้ไปเช้าตรู่วันถัดมาเขาก็กลับถึงเมืองหลวงและโล่งมอกได้ในที่สุด เขาอยู่มานานขนาดนี้ยังไม่เคยรู้สึกไร้ประโยชน์อย่างนี้มาก่อนเลยการอยู่กับอาจารย์พวกนี้ทำให้เขารู้สึก แค่หายใจก็ผิดไปหมด โดยเฉพาะโม่ชูเซิง ซึ่งเข้มงวดกับเขามากแม้แต่ตอนที่กินข้าวต่อหน้านางเขายังต้องค่อยๆเคี้ยวข้าวให้ละเอียด และตอบคำถามเรื่องคำพูดที่โด่งดังของลัทธิเต๋าบางครั้ง เขาจะรู้ได้อย่างไรเล่าเขาโตมาขนาดนี้ก็ยังไม่เคยอ่านคัมภีร์อะไรเลยเขาไม่ได้อายุมากเหมือนท่านแม่เสียหน่อยที่จะต้องสนใจเรื่องพวกนี้ หากเขาไม่เห็นแก่ที่ว่าตนเองอาจจะต้องพึ่งพาให้นางช่วยแก้ไขเคราะห์ภัยให้อีกเขาคงไม่ทำตัวเรียบร้อยว่าง่ายอย่างนั้นหรอก หลังจากที่ทำตัวเป็นหลานชายอยู่ได้2 วันพอกลับถึงเมืองหลวงเมิ่งจีฟังก็เป็นอิสระโบยบินได้แล้ว เขารีบไปหาเพื่อนฝูงมิตรสหายของเขาทันที พี่น้องเหล่านี้เติบโตมากับเขาและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหาไม่ใช่นั้นแล้วตอนที่พวกเขาทิ้งตนเองไว้แล้วเอาตัวรอดไปก่อน เขาก็คงจะต้องเลิกคบกับคนพวกนี้ไปแล้ว ลูกพี่ ในที่สุดท่านก็กลับมาอย่างครบ32เป็นอย่างไรบ้างรัชทายาทไม่ได้ทุบตีท่านใช่ไหม พวกเขาทั้งหลายพยายามมองสำรวจเขา พวกเขาพบว่าสีหน้าของเมิ่งจีฟังไม่เลวเลยเพียงแต่ดูอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่านั้น พวกเจ้ายังกล้าพูดอีกตกลงกันแล้วว่าจะไปกับข้า แล้วอย่างไรเล่า เมิ่งจีฟังกรอกตาใส่พวกเขา พอเห็นรัชทายาทพวกเจ้าก็เผ่นแนบกันไปหมดนี่อะไรน่ากลัวกัน พวกเขาได้ยินแล้วก็มองเขาอย่างจนใจลูกพี่ท่านว่าหากรัชทายาทไม่น่ากลัว พวกข้าก็คงไม่หนีหรอกอีกอย่างตอนนั้นก็ยังมีอาจารย์อีก2คนพวกเราจะออกไปเที่ยวชมทิวทัศน์ ยังจะต้องมาฟังเทศจากอาจารย์อีกหรือ ใช่พวกเราเป็นคนโง่พูดจาผงผางไม่คิดล่วงเกินคนอื่นเอาได้ง่ายๆถ้าหากรัชทายาททรงกริ้วขึ้นมา พวกเราคงจบไม่สวยแน่ แต่ลูกพี่ไม่เหมือนพวกเราต่อให้ท่านไม่ให้เกียรติรัชทายาทอย่างมากก็แค่ถูกตำหนิไม่กี่คำ ท่านมีองค์ชายสี่คอยคุ้มครองถึงอย่างไรหัวก็คงไม่หลุดจากบ่า พวกเขาแต่ละคนพูดเปล่าๆเมิ่งจีฟังได้แต่แค่เสียงออกมา พอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องไร้ประโยชน์พวกนี้แล้วข้าจะฝืนใจยอมรับคำขอโทษของพวกเจ้าก็แล้วกัน แต่ถึงอย่างไรก็ต้องแสดงออกอะไรสักหน่อยไหมเมิ่งจีฟังเอ่ยหน้าด้านๆพวกเขาต่างก็บ่นพึมพำอยู่ในใจก็พวกเขายังไม่ได้แสดงความขอโทษอะไรเลย แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ต้องไว้หน้าเมิ่งจีฟังอยู่ดี มีสิที่บ้านข้าเลี้ยงดูนักร้องนักแสดงเอาไว้หลายคนเลย ในบรรดาพวกนางมีอยู่2คนหน้าตางดงามอย่างกับนางเซียนเลยนะ ดวงตาทั้งคู่ของนางเหมือนกับอัญมณีวิบวับเอวองก็เล็กบางลูกพี่อยากไปดูไหมหนึ่งในพวกเขาเอ่ยถามทันที เมิ่งจีฟังอยากไป แต่จู่ๆเขาก็นึกถึงที่โม่ชูเซิงพูดขึ้นมาได้ นางบอกว่าหลังจากที่เขากลับมาเมืองหลวงแล้วจะมีเคราะห์ภัยสองอย่างหนึ่งคือสาวงามสองคือบ่อนการพนัน ทำไมหรือลูกพี่ท่านออกไปกับอาจารย์ทีเดียวกลับมาทำตัวดีเลยหรือคนใกล้ชิดเยาะเขาเล็กน้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ